บัลลังก์นี่แดงไปขนาดนี้เลย
เฮ้ยเขานั่งต่ำกว่าใครไม่ได้
เอาแล้วเวนแล้ว
เขาต้องสูงสุดอยู่แล้ว
นี่มันบัลลังก์ซ้อนบัลลังก์แล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
พวกไปไหนเนี่ย
นั่นไง
โอ้โหอย่างรอเลยครับ
โอ้โห
น้อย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 
ชุดพระองค์
น้อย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 
เอาชุดใครมา
น้อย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 
ชุดฝ่า
น้อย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 
ตกใจ
น้อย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 ป้าอาพืชป้าอาพืช
ตีเองรำเองด้วย
น้อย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 
ไอ้หนูตายไหมลูกตายไหม
พิพาทเหนื่อย
โอ้โหเป็นไงลูกยอด
น้อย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 
เฮ้ยเฮ้ยท่านกลับหน้าพี่
ขอเดชะฝ่าบาทนั่งผิดฝั่งแล้วพระเจ้าค่ะ
รู้แล้ว
รู้แล้วทำไมไม่หันกลับมาลง
กลับลำไม่ทัน ระนาดหมดลูกพอดี
ต่ออีกหน่อยนึง
น้อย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 
โอ้ยเป็นไง
กลัวเก้าอี้จะหนีบ
เป็นไร เฮ้ย เกิดอะไรวะเนี่ย
ตะปูเปล่า
พ่อ
อะไรอ่ะ
นั่งทับไข่ตัวเอง
ทับขาทับขา
ทะลึ่งไม่ชอบ
กูไม่ได้พูดอะไรเลย
ตอนนี้เราพระเจ้าเสือไทยได้มาประทับแล้ว เรามีหน้าที่ เป็นตุลาการตัดสินคดีความของนายแผนทำร้ายนางขหลวงกลับถึงแก่ชีวิต เสมียนข้าบัลลังก์คอยจดคำให้การของโจทก์ขีดค่าถือว่าเป็นโมฆะเข้าใจไหมดียักหน้าก็ดีแล้วนั่งสิที่ผายทำงานละมานอนเชียว
ให้คุยกับหมอนก็ได้
เป็นวิธีการของมันพระเจ้าค่ะดูมาก่อน
เอาละเราจะเริ่มไต่สวนนบัดนี้ใครเป็นโจทก์
กระหม่อมฉันแสนลาวีผู้เจ้าค่ะ
มาเข้าคอก
ข้อกอะไรฝ่าบาท
คอกสอบสวน
อ๋อรับได้เกล้าพระเจ้าค่ะถวายบังคม
เจริญพรเธอญาติโยม
มีแต่เจริญสุข
ไม่เคยเป็นเจ้ามาก่อนไงยืมของพระมาก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะ
พระเจ้าค่ะ
ท่านเป็นใคร
เป็นโจทย์พระเจ้าค่ะ
เป็นโจทย์โจทย์ชื่อว่าอะไร
แสนราวีพระเจ้าค่ะ
โจทย์ชื่อว่าแสนราวีเหรอ
พระเจ้าค่ะ
วันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
วันเพ็ญกลางเดือน12
วันเพ็ญกลางเดือน2ตรงกับแรมกี่ค่ำ
15 ค่ำ
ตรงกับแรม15ครับ
เฮ้ย แสงระวี
พระเจ้าค่ะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันต้องขึ้น15ค่ำแรมมันก็มืดตึบเลยสิวะขึ้น15ค่ำ
ก็แรม15ค่ำ ต้องขึ้น15ค่ำ
เปลี่ยน
พระเจ้าค่ะ ขอเดชะ ขอเปลี่ยนจากแรมเป็นขึ้น15ค่ำได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
จะดูเสมียนข้ามบัลลังก์ก่อน อ้าวอันนี้เขียนรอสระแอมแรมไม่ได้กินข้อสระอื่นขึ้น ขีดค่าถือว่าเป็นโมฆะ
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ได้ วันเกิดเหตุวันเพ็ญกลางเดือน2ตรงกับแรม15ค่ำวันนั้นต้องมีหน้าที่อะไร
ดูแลรักษาความปลอดภัยภายในงาน
ดูแลรักษาความปลอดภัยโอ้โหก็ใหญ่เลยดิ
เอาแน่นอน
โอ้แอกเลย
โอ้โหเสเราอีกสักอย่างอ่ะ
กินเหล้าเลย
โอ้ย2 ขวด
เบียร์
2 ขวด
แม่ของ
2 ขวด
โอ้โหจะลงไปเจ้าหน้าที่กินของขึ้นมาขณะปฏิบัติหน้าที่เราสองคนเบียร์สองคนลงของทวน
เป็ดเลยอ่ะ
เมาเข้าไปเขาได้ก็แอกใหญ่เลย
โอ้โห มองหน้าไม่ได้เป็นมีเรื่องอ่ะ
เฮ้ยเสร็จนั้นเดี๋ยวมึงเจอกันนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกู
พกมีดเลย
ไอ้2 เล่ม
ปืน
2 กระบอก
ระเบิด
2 ลูก
โอ้โหเจ้าหน้าที่พกอาวุธในวันห้ามมีดสองเล่มปืนสองกระบอกระเบิดสองลูกโอ้โหคราวนี้ก็แอคใหญ่เลยนะ
โอ้โหกลางเลยกลาง
โอ้ระหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ห่างกันกี่กิโล
7 กิโล
ห่างกันไปห่างกัน7 กิโลวิ่งไปดู
เห็นในแผนทำร้ายขนวงกับ
ทำร้ายยังไง
ใช้มีดแทง
มีดอะไร
มีดอิโต้
แทงกี่ทีเข้ากี่รู
ทีเดียว 2 รู
จดลงไปเลยใช้มีดอีโต้แทงทีเดียวเข้าสอง
แสงระวี
แม่งโหดจัด
รู
แสงระวีมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อะไรล่ะฝ่าบาท
มีดอีโต้มันจะไปแทงใครเขาได้มันแทงไม่ได้
ก็มันใช้มีดอิโต้แทง
ไม่ใช่มีดอีโต้เนี่ยหัวมันเป็นอย่างนี้มันแทงไม่ได้ มันทู่
วันนี้
แล้วไปแทงทีเดียวเข้าสองรูเลยว่าปะเนี่ยเปลี่ยน มั่วแล้ว
เดี๋ยว ถ้ามันหนักอกหนักใจไงแล้วก็เงินที่กินเข้าไปนะคืนเข้าไปให้หมดเลย
ไอ้ผง
โอ้ยจะไปเล่นกับมันมันมีพระแสงพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไง
มีดอีโต้
อีโต้ไง
เนี่ยหัวมันเป็นงี้
อย่าบอกใครนะเป็นลูกศิษย์มนต์รัก
ทำไมอ่ะ
แม่งเดี๋ยวกูฟันมือขาด
ทำไม
อีโต้ทำไมเนี่ย
นี่
ไม่น่าเกลียดอีโต้นี่ทำอย่างนี้อีโต้อย่างนี้นี่อีโต้
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้
อันนั้นเรียกว่าอะไร
อย่างนี้แถวบ้านกูเขาเรียกบักเอฟ
น่าเกลียด
มีชื่อน่ารักน่ารักไหม
หมกคก
โอ้เรียกบักเอบดีแล้ว
มันเป็นลิงไง
<laughs> บอกเอ้เว้ย
โอ้โหที่หนึ่ง
คนมันลูกหัวลุงหัวงู
หมดคำให้การแล้วยัง
หมดแล้วผู้เจ้าค่ะ
ออกจากคอกไปได้ ใครเป็นจำเลย
หม่อมฉันพะยะค่ะ
มาเข้าซอง
เอ้าทำไมโจทย์เข้าคอกจำเลยเข้าซองอ่ะ
อ้าวโจทย์จำเลยก็อยู่คนละที่อยู่ที่เดียวก็ตีกันตายห่าละ
มาลูกมาลูก
พูดดีนะมึงพูดดี
ต่อยแม่งในศาลเลย
ไอ้หนูระวังโดนตีนลูก
ถวายบังคมพะยะค่ะ
องค์
จะ
เฮ้ย ขำอีกแล้วขำ
จำเฮาได้บอ
ขึ้นมาทำไม
คนกันเอง นะถ้าเกิดมีอะไรให้เราช่วยเราก็จะช่วยเหลือเพราะว่าเราไม่ใช่อื่นไกลเราเป็นไผ่พงศธร
อะไร
คนบ้านเดียวกัน
พวกกันนี่หว่า
เราพูดอะไรมากคอยพยาค่ะอย่างเดียว
อ๋อได้เลยพะยะค่ะ
จะไปไหนกันน่ะ
เฮ้ย จะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเขามั่งดิ
ทหารปิดประตูเมืองไว้ก่อน
เข้าห้องน้ำหยิบเก้าอี้ไปด้วย
คงจะนั่งได้ไม่เต็มที่ที่นะ นั่งยิงยงแล้วตะคริวขึ้นเลยนะ
ย้ายที่ย้ายที่
โชคดีนะครับโชคดีครับเอาแหกทางให้แม่เขาหน่อย
แหวกพอ
คนจะกลับแล้วลิเกยังไม่เลิกเลยคนจะกลับแล้ว
ยัง
ไอ้นี่ประกาศยังไงให้แม่อายวะ
อ้าวเราจะเริ่มไต่สวนนะบัดนี้ไม่จะพูดเลยมากขอพยาคายเดียว วันเกิดเหตุเป็นวันเพ็ญการเดือนสองเป็นงานลอยกระทง
ใช่พะยะค่ะ
ไอ้แผนหนุ่มจากบ้านนอก
พะยะค่ะ
เข้ามาอยู่ในเมืองไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะจึงบอกว่า
พะยะค่ะ พะยะค่ะ
พ่อครับเห็นว่าคน
พะยะค่ะ
เห็นคนน่ะเขา
พะยะค่ะ
เขาเข้าไปในเมืองเขาทำอะไรพ่อบอกว่าเนี่ยไปพ่อบอกว่าเนี่ยเขาไป
พะยะค่ะ
งานไอ้กี่
พะยะค่ะ
ลอยธงอ่ะ
พะยะค่ะ
เขา
พะยะค่ะพะยะค่ะ
เขาบอกว่า
พะยะค่ะ
ห้ามเอามีดไปนะลูก
เดี๋ยวก่อนมึงจะรำคาญกันเมื่อไหร่เนี่ย มึงก็รู้ว่าจะต้องเลิกไวเนี่ยมึงก็ไม่รำคาญกันสักที
เป็นคนใจเย็น
อ๋อ
โอ้ยไม่เป็นจังหวะจากโคนเลยว่ะ
พะยะค่ะ
ให้มันเป็นจังหวะจากโคนหน่อยดิ
พะยะค่ะ
ทำได้ไหมเนี่ย
พะยะค่ะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม ดูนะ พยาพยาค่ะพยาพยาค่ะพยาพยา
มาเป็นจังหวะ
พยาพยาค่ะค่ะ
ใช่ที่ไหน
มันจะลนๆหน่อยมันรีบไง
ไม่มีอะไรหรอกพี่ค่ะ
ขอถามไปตอบมาก็แล้วกันเสมียนข้ามันลังเมื่อกี้ลบออกนะ
เดี๋ยวฝ่าบาท
อะไร
ทำไมจำเลยล้มได้โจทก์ล้มไม่ได้อะ
เอ้ากูเป็นเจ้า บอกว่าลบได้ก็ต้องลบได้สิวะ เอาละ เราจะเริ่มไต่สวนนบัดนี้ <coughs> วันเกิดเหตุเป็นวันอะไร
เป็นวันเพ็ญกลางเดือน12
วันเพ็ญกลางเดือน12ตรงกับแรม15ค่ำ
ขึ้น15ค่ำพะยะค่ะ
วันนั้นต้นมีหน้าที่อะไร
ไปเที่ยวเล่นงานลอยกระทง
กินเหล้าไหม
ไม่พะยะค่ะ
พกอาวุธไปเปล่า
ไปตัวเปล่า
ไปในระหว่างกลางทาง
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ห่างกัน7 กิโล
7 วาพะยะค่ะ
วิ่งไปดูเห็น
เห็นแสนราวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงอังกาบ
ทำร้ายยังไง
ใช้มีดแทงนางข้าหลวงอังกาบ
ใช้มีดอิโต้
มีดพกพะยะค่ะ
แทงกี่ที
ทีเดียวพะยะค่ะ
เข้า2 รู
เข้ารูเดียวพะยะค่ะ
แทงทีเดียวเข้ารูเดียว สู้ไอเบลไม่ได้ไอเบลแทงทีเดียวเข้า2 รูเลย โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแอ๊กใหญ่เลยมันเป็นบังบังอ๋อจะมาหมอ อ๋อแบบมามีอ่ะ แบบมาดีดาว
ต้องเก็บลิ้นเองด้วย
เอาละ
ถึงว่าวันนี้ไปไหนกับพี่ชอนมาก็ไม่รู้
โอ้ ไปทำจมูกมั้ง
หมดคำให้การหรือยัง
หมดแล้วพะยะค่ะ
ออกจากซองไปได้ เออไม่ใช่ไอ้มีพยานเปล่า
พยาน มีพะยะค่ะ
มีใช่ป่ะ
พะยะค่ะ
เออเอามาดิ พยาน
เฮ้ย พยานก็มึงไง ก็มึงน่ะพยานมึงเนี่ยแหละ อ้าวมองกูอีกมึงอะพยานมึงอะ
นี่มึงกับใครวะ
เออ ประบาทอยู่ตะเบงมากเดี๋ยวก็ปุ่นเอา
พ่อ นั่นพ่อฟาบาท
ก็ท่านนั่นแหละ
พ่อออกพยานนะพะยะค่ะ
นั่นพ่อ
เป็นแค่พ่อเลี้ยง พ่อบุญธรรม ลิอาจพูดมึงกูกันนั่นหรือ
ทำไมเจ้าเนรคุณได้ถึงเพียงนี้ลูกเออ
ใจเย็นใจเย็น อย่าชักออกมาพระเจ้าค่ะอย่าชัก
โหดคิดถึง
ใจเย็นพะยะค่ะพระองค์ เป็นคนเนรคุณคนไปซะแล้ว
มึงว่าใคร มึงว่าใคร
อย่านี่
หัวหน้า
หัวหน้า
เจ้าใหม่เจ้าใหม่
มันจะดูว่ามันใช้ได้ไหม
อยู่เป็น
ให้กระหม่อมฉันเรียกเลยไหมพะยะค่ะ
เอาพยานมา
เรียกได้เหรอพะยะค่ะ
เออเรียกมาเลย
จะมาไหม
ลองเรียกก่อนลูกลองเรียกก่อน
ไอ้ผง ไอ้ผง ไอ้ผงเอ้ย เจ้าเรียกมาเข้าเฝ้ามาเป็นพยานรีบมานะรู้เปล่าตำรวจมาแล้ว
อยู่ตรงไหนวะเสียงน้อย
รีบมานะตำรวจมาแล้ว
เออรู้แล้วเดี๋ยวกูไป
รีบมา
เออ
อย่าลืมนะ ไอ้ผง
ฮะ
รีบมาเข้าเฝ้าด้วย
รู้แล้วเดี๋ยวกูไป
ปากไม่ขยับเลยเป็นไง
ไอ้ผงเว้ย โอ้ย
อะไรอะพี่ค่ะ
ก็มาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพ่อ
มาเร็วเว้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวติดเที่ยงกูไม่รู้นะ
เที่ยงอะไร
เที่ยงวันนี่แหละเดี๋ยว มาเดี๋ยวคนไม่อยู่ในศาลช่วงพักเข้านะ ยังไง โอ้
ทำอะไร
อะไรไม่มีอะไร ผมเว้ย
อ้าว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย เป็นไง
ใครอ่ะ ฮะใคร ขอฉันในผงพระเจ้าค่ะ มาทำไม มาเป็นพยานให้กับนายแผนพระเจ้าค่ะ
โอ้โหเป๊ะเลย
อ๋อมาเป็นพยานให้กับนายแผนอย่างนั้นเหรอ <laughs> เออก็ดีถ้าอย่างนั้นรู้เห็นเหตุการณ์ยังไงเล่ามาโดยตลอดโดยที่เราไม่ต้องซัก ได้พระเจ้าค่ะกำลังจะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดโดยที่พระองค์ไม่ต้องซักหม่อมฉันได้ลาพ่อพญาเดชาไปเที่ยวงานกับนายแผนเป็นงานลอยกระทงพระเจ้าค่ะเป็นระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องหม่อมฉันก็เลยวิ่งไปดูกันกับนายแผนพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็เห็นแสนลาวีกำลังทำร้ายนางข้าหลวงอังกาบโดยการใช้มีดแทงนางข้าหลวงอังกาบหม่อมฉันบอกให้แผนนั้นชักมีดออกพอแผนชักมีดออกตำรวจก็จับตัวนายแผนเข้ามาในเมืองเลยพระเจ้าค่ะ อ้าว
อืม
ลืม
เออแล้วเออ
หมดคำให้การเดียง
ออกไปเจ้ามอนแล้ว
หมดแล้ว
มึงไปไหนเนี่ย
หมดจะได้ก็ดีมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดหมดคำให้การแล้วออกจากคอกไปได้เอ้ยจากซองไปได้
เริ่มลวนแล้ว
ไปได้เหรอพระเจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทูลลา โอ้แค่นี้ก็ต้องให้กูเหนื่อยด้วย
ไหวไหมเนี่ย
เจริญสุข อ้าว
เลย
ทำไมยังไม่ไปอีก
โอ้ยยังไม่ไปจริงๆมันไปแล้วเนี่ย
ไปสิไปเดี๋ยวมันยืนหน้าหล่ออยู่ได้
แน่ ไม่ไป
อ้าว แหมช่างอามจริงๆนะพระองค์ท่านเนี่ย
แน่
หม่อมฉันไปละทูลลา
เขิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยหน้ามืดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมนั่นไงกูบอกแล้วไง
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ เฮ้ย โอ๊ย
โอ้โห แล้วเขาก็ได้สบตากัน
เป็นอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากแสนลาวี
เสียงเปลี่ยนใช่
ไม่เป็นไร
หากเราไม่ได้เจ้า เอาตายแน่
ก็หม่อมฉันเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ
ต้องเป็นห่วง ไปนั่งไป
แล้วถ้าเกิดมาไม่ทันเป็นไงเนี่ย
ว่าถ้าเกิดมาไม่ทันก็ดึกกันสิ ถ้าเกิดมาไม่ทัน
ไม่ใช่
เมื่อกี้
พระบาทของเราต้องเลือดไหลนองเป็นแน่
ขอเดชะฝ่าบาทผิดแล้ว
ทำไม
นี่พระเศียรนี่พระบาทอยู่นี่ พระบาทอยู่นี่
อันนี้พระบาท
นี่พระบาท
อ้าวงั้นนี่ก็สระบุรีสิ
นี่
คนละอย่างกัน
เจริญพร
เจริญสุข
เราเปลี่ยนข้างบัลลังก์นอนทำไม เอาละหมดคำให้การของโจทก์ของจำเลยของพยานแล้วเราจะขอพิจารณาคดีณบัดนี้ เสมียนข้างบัลลังก์ส่งคำให้การของโจทก์มา ขอบคุณมาก เราจะเริ่มอ่านคำไต่สวนณบัดนี้ โจทก์มีชื่อว่าแสนราวีวันเกิดเหตุเป็นวันลอยกระทงตรงกับแรม15ค่ำวันนั้นตนมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในงานกินเหล้า2 ขวดเบียร์2 ขวดแม่โขง2 ขวดเมาเข้าไปพกมีด2 เล่มปืน2 กระบอกระเบิด2 ลูกระหว่างกลางทางได้ยินเสียงผู้หญิงร้องห่างกัน7 กิโลวิ่งไปดูเห็นในแผนกำลังทำร้ายนางข้าหลวงกาบโดยการใช้มีดแทงนางข้าหลวงกาบ แทงทีเดียวเข้า2 รู ศาลจะขอพิจารณาคดีการให้การของโจทก์ก่อนดังนี้โจทก์ให้การทิ่มตำจำเลยจนเกินไปศาลจึงขอยกเอามาตราที่2รองไปที่3ตามไปที่4ตีไปที่5ปาไปที่6ยกคำบรรทัดที่7สั่งให้ทหารจับตัวแสนลาวีไปประหารชีวิต
เฮ้อ
ส่วนจำเลยในแผนปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
เออ
พยานในผงปล่อยกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไม่มีใครคัดง้างคัดแงะใครมีตังค์10 บาท20 บาทก็ให้มันไป
ทำไม
มันเหนื่อยมันแล้ว เอาละหมดหน้าที่ของเราเราขอเข้าพักก่อนณบัดนี้
เชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ
สั่งเสร็จเสด็จสู่เข้าห้องใน ทอดพระเนตร
ร้องทางไหนวะ
ซีดีและ Netflix แผ่นใหม่
เป็นแผ่น
เรา
พลิกแผ่นใหม่
Netflix ในแผ่นจอใหม่อย่างเงี้ยใช่แล้ว
จะดูซีรีส์เหรอ
ฮะ
ดูซีรีส์
เออใช่
ซีรีส์อะไร
ทำไมไม่มีอะไรกูอ้องมากเลยวันนี้
ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมหมดเลยนะมึงอะ
เอา
ยังไง
เชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะ
เอาละหมดหน้าที่ของหม่อมฉันแล้วพระเจ้าค่ะหม่อมฉันขอคืน พระราชบัลลังก์และพระราชพระแสง
มานี่
ฝ่าบาทช่วยกระหม่อมฉันด้วยอะ
เดี๋ยวจัดการให้นะ อ้าวยังไงล่ะ
อะไรอะ
ทำอะไร
ตั้งแชร์
อะไรคือแชร์วะ
เก้าอี้เก้าอี้
แชร์เก้าอี้ไง
เก้าอี้
อ๋อเก้าอี้ภาษาอังกฤษเรียกแชร์เหรอ
เออ
ไม่รู้นี่หว่า
นี่กูเป็นเท้าแชร์
แล้วแต่มึงอะ
ตั้งแชร์ตั้งเช้าแชร์อะไรกู
อ้าวจิบหายแล้วยังไม่ทันเลยแชร์ล้ม
โอ้เอามานี่
ไม่เล่นเลย ล้มไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่หายใจ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
แชร์ตาย
แชร์ตายบ้าอี
อ้าว
ไปไหนอะ
เก็บแชร์
เอาทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
ฮะ
ทำอะไรอะ
เปียร์แชร์
ล้มเรียงเปียก่อน
กูถึงว่าหายไปเข้าไปเอาอะไรมา
ไปเอาเปียใครมาก็ไม่รู้
ไปเอาเปีย
เฮ้ย